You think you know me.
On this day, I see clearly everything has come to life. A better place in a broken dream, and we'll leave it all behind. On this day, it's so real to me. Every
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เจอกับรายการ BPT พันเพชรไทย นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้รีวิวเร่งรัดรัดรูปรวบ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  ต่อเถอะโอเคครับ สินค้าที่เราจะรีวิวต่อไปนี้นะครับ เป็นสินค้าไลท์เซนไตของที่พี่จีนทำมา อันล่าสุดเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือ โกไคเซลูล่านะครับ แต่ว่าตามจากชื่อของแท้ของมันคือ ดี เอ็กซ์ โกไคเซลูล่านะครับ อ่าโกไคเซลูล่าก็เป็นที่แปลงร่างของโกไคอ่าโกไคซิเมอร์นะครับผมจำไม่ผิด นะครับอ่าก็ตามนี่ก็คือตามกล่องมันครับ ก็มีอะไร มีตัวอะไรแถมมาสามตัวเดี๋ยวก็รู้กันนะคืออะไร ไม่ได้แกะเหมือนกันแหละอันเนี้ย โอเค นี่ก็ มีเขียนเรื่องสามสิบห้าปีเซนไตกูยังจะมาเขียนอยู่เนาะ นั่นหลังก็เป็นวิธีเล่นนะครับ งงงิงงงงิงไปครับ อ่านไปข้างนะครับมีเล่นไปก็ได้ เดี๋ยวทำไปก็ได้เอง โอเคครับ ตัวนี้ใส่ถ่านไบออสสามก้อนนะครับไม่รู้เบอร์อะไรเหมือนกัน โอ้อันนี้เอาถ่านไบออสไป โอเค เราเริ่มแกะดีกว่าครับ ทำไมของนี้ผมไม่แคร์กล่องครับ ลุยโลดครับ ไอ้เหี้ย ไอ้อ๋อ อ๋อ ย่าอ๋อโอเคครับ ได้ตัวเครื่องมาแล้วนะครับ ตัวจุกจุนจุกตาอะไรกันไม่รู้ครับ เดี๋ยวเล่นไปก็รู้เองนะครับ โอ้โห โอ้โห อ่าครับ อืม อ่า ในกล่องก็จะมีพวกนี้นะครับผม นะครับ กล้องมืดไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยครับ เดี๋ยวมันมันจะนั้นแล้วจะมืดแล้วนะครับ ก็เลยรีบมารีวิวดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่มีเวลารีวิวนะครับ โอเคครับ นี่คือตัวโกไคเซลล่าที่พี่ติดออกมานะครับ ก็ถือว่าทุกอย่างทำดีหมดครับ ดีหมดก็ เสียงเนี่ยก็คือ มึงจะมีนี่ทำไม ไม่แน่ใจนะครับว่าของจริงมีหรือเปล่า ไอ้ด้านในเนี่ย ด้านในเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ อืม มีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ตรงนี้ก็ดึงไปนะครับ โอเค อะไรมากครับ ลุยเล่นเลยครับ มันบอกว่าปลดตัวตัวนี้ กดปุ๊บ อ้าว ระบบไฮดรอลิก อัตโนมัติ ดูดูดู แม่ โคตรเท่อะ โอเค ลุยต่อนะครับ อะไรอีกเนี่ย มีอะไร อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ครับ คงหาอะไรเลาะออกดีกว่า โอเค ก็ตัวที่มีก็คือ ชินอ่าโกไค Red นะครับชินเคน Yellow โกออน Green ซึ่งแต่ละตัวทำออกมาว่านี่ต้องเป็นโกออน Red นะครับ แล้วก็ชินเคน Red นะครับแต่ทำสีให้ดูแปลกตาเพื่อให้เด็กสนใจมั้ง ทุย โกไคเซราเชื้อราเชื้อราไม่ใช่ละ โอเคเรามาเล่นกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอืมจากที่ดูดูนี่ก็มีอะไรมากนะ ใส่ไปครับ จุ๊บ ปิด จากที่ใส่ไปแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ลองกดตามปุ่มดีกว่า นะครับก็ปุ่มเป็นนี้ครับอีกหนึ่งครับ นี่โทรหาใครว่าแสบ ฮะอะไรเอ้ยเขาท่าเขาท่า อ้าวไม่เหมือนกันนี่วะ เสียงแป๊บตก <laughs> ไอ้เหล็กตก ยิงยิง อืม อืม เขาสับบ้าน Power Ranger เอ้ย รู้สึกว่าปุ่มทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ เอาแยะโทรแยะ Power Ranger เอ้ย แล้วก็ จริงๆกดปุ่มไหนก็เหมือนมีสิทธิ์เหมือนกันหมดนะครับแต่มันจะมาเป็นเสียงเป็นชุดเดียวนะครับแล้วก็ ทำกดไปแล้วก็มันจะกลับมาชุดใหม่กดไปก็ชุดกลับชุดใหม่เดี๋ยวดูทีได้ว่ามีเสียงกี่แบบบ้าง หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ ห้าครับ หกครับ อ๋อกี่อ่ะเท่าไหร่แล้ววะแปด เนี่ยแปด โอเคครับ ตัวนี้มีแปดปุ่มเดี๋ยวตรงกดปุ่มนี้ไม่ได้กดดิ อ๋อปุ่มเดียวกันก็ใช้ได้หมดทุกอย่างครับลำโพงออกด้านทางด้านนี้นะครับ ซึ่งแบบภายนอกเนี่ยถ้าไม่เละไม่เน้นอ่า ไม่เน้นของไม่เน้นว่าลูกเล่นอะไรเหมือนของจริงนะครับก็ถือว่าดีมากเลยตัวนี้นะครับผม อ่าราคาก็ ราคาในตามท้องตลาดขายปลีกก็ ราคาหนึ่งร้อยบาทนั่นเองครับก็ถือว่าคุ้มมากนะครับได้ตัวนี้มาอีก เท่าไหร่วะสามตัวนะครับสามตัวนะครับแถวแขนนี่มันจะขี่ของจริงเลยนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าพี่จีนี่ตั้งใจทำเป็นคีหรือเปล่านะอ๋อเพื่อเอามาตั้งได้ไงอะไรมานั้นโอ้โห ก็ช่างคิดเนาะอย่าดูผมตั้งได้หรอวะ โอ้ โอ้ตั้งแล้วล้มโอ้ตั้งไม่ได้นะครับก็ โอเคครับ สุดยอดดีตัวนี้นะครับก็ไปหาจับซื้อกับจับหุ้ยทุย ไปหาจับซื้อจับจองได้แล้วนะครับตัวนี้ราคาไม่แพงก็หาซื้อได้ตามทั่วไปนะครับ อืมอืมอืมอะไรอีกเนี่ย มีอะไรอีกไหม อืม โอเคถ้ามีแล้วก็ การรีวิวครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ next รีวิวข้างหน้าครับสวัสดีครับ